คุณนี่เก่งเนาะขนาดเจ็บอยู่ยังทำงานได้เลยอะ อืม แล้ว ทำไมคุณถึงเปิดร้านดอกไม้อะ
ถามทำไมอ่ะ
ผมว่ามันไม่เห็นเหมาะกับตัวคุณเลย
เมื่อก่อนนะฉันก็ไม่ได้เป็นผู้หญิงแบบที่คนเห็นหรอกนะ ฉันก็เป็นผู้หญิงที่มองโลกสวย มองทุกอย่างสวยงามเหมือนคนทั่วไปอะแหละ
แล้ว อะไรที่มันทำให้คุณเปลี่ยนไปอะ ใช่เหตุผลเดียวกับที่คุณ ไม่อยากเปิดใจให้ใครอีกหรือเปล่า
อืม นี่เสร็จละ เขียนการ์ดอะไรไหม
แล้วคุณว่า คนที่ อวดเก่งทั้งที่เพิ่งเจอเรื่องน่ากลัวมาเนี่ย เขาอยากอ่านข้อความอะไร ดอกไม้ช่อนี้เนี่ย ผมให้คุณ
ให้ทำไมไม่เอาหรอก
รับไปนะคุณ
โอ๊ย
คุณ
โอ้
เป็นไรหรือเปล่าอ่ะเจ็บไหม
เออ ข้อมือคุณไปโดนอะไรมา
อืม เมื่อคืนผมเปลี่ยนสายกีตาร์น่าจะโดนสายบาด เออคุณงั้นเดี๋ยวผมกลับก่อนนะแล้ววันนี้เนี่ยถ้าเกิดผมส่งข้อความไปหาคุณอ่ะคุณก็พยายามรีบตอบหน่อยแล้วกันนะอย่าหายไปนาน ผมเป็นห่วง แล้ว ถ้าเกิด คุณเปลี่ยนใจเมื่อไหร่อยากให้ผมมาอยู่ด้วยเนี่ย ก็บอกนะ อืม ผมโอนให้คุณแล้วนะค่าดอกไม้อะ ไปละ
เขียนการ์ดอะไรไหม
แล้วคุณว่า คนที่ อวดเก่งทั้งที่เพิ่งเจอเรื่องน่ากลัวมาเนี่ย เขาอยากอ่านข้อความอะไร ดอกไม้ช่อนี้เนี่ย ผมให้คุณ แล้ว ถ้าเกิด คุณเปลี่ยนใจเมื่อไหร่อยากให้ผมมาอยู่ด้วยเนี่ย ก็บอกนะ
พี่อ้อยพี่ฉอดคะ การยอมรับนะคะ ว่าการโคตรสับสน แล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองอยู่หลายรอบ ว่าสรุปแล้วไอ้คนที่กำลังเล่นสงครามประสาทกับเราอยู่เนี่ย มันคือเขาจริงๆใช่ไหม ใจนึงก็อยากจะถามตรงๆให้มันรู้แล้วรู้รอด แต่อีกใจนึงก็ไม่กล้า ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉัน อยากจะเอาชนะใจคนไร้ใจคงไม่มีวัน ต่อให้ฉันทุ่มเทอีกเท่าไร ก็คงไม่ช่วยทำให้เราได้มารักกัน